ทางที่ท่านผู้แสวงหาคุณประกาศแล้ว พระพุทธภาษิต วาจานุนุรักขีมนสา สุสังวุโต กาเยนะจะอกุสลังนะกะยิราเอเตตโยกัมมะปะเทวิโสทเย อาราทเยมะคะมิสิปะเวดิตัง แปลความว่า บุคคลพึงเป็นผู้รักษาวาจาสำรวมใจและไม่พึงทำอกุศลด้วยกาย พึงยังกรรมบททั้งสามประการนี้ให้หมดจด พึงยินดีทางที่ท่านผู้แสวงหาคุณ หนึ่งเล็บอิสิ ประกาศแล้ว อธิบายความ วาจาคือคำพูดที่ออกจากปากหรือคำพูดที่ปรากฏเป็นตัวหนังสือที่ผู้อ่านเข้าใจได้ คำพูดเป็นสิ่งสำคัญในการติดต่อเกี่ยวข้องกับคนทั้งหลาย ท่านจึงกล่าวว่า ฆ่าช้างจะเอางาเจรจาจะเอาถ้อยคำ หมายความว่าต้องการถ้อยคำที่เชื่อถือได้ต้องการความจริงความตรง คนไม่รักษาวาจาคือคนที่พูดทิ้งพูดแล้วก็แล้วไปไม่ห่วงไม่กังวลสัญญาไม่เป็นสัญญา หรือพูดเลาะแหละเหลวไหลคือเอาเป็นจริงเป็นสาระไม่ได้ แต่คนดีคนรักษาถ้อยคำย่อมถือคติว่าเสียชีพไม่เสียสัตย์ มีวาจาเชื่อถือได้ทุกกาลทุกสมัย ในขณะเดียวกันมีความตั้งใจงดเว้นทุจริตทางวาจาสี่อย่าง คือการกล่าวเท็จกล่าวส่อเสียดพูดคำหยาบและพูดเพ้อเจ้อ แต่พูดในทางตรงกันข้ามคือพูดจริงพูดอ่อนหวานพูดสมานสามัคคีและพูดมีประโยชน์ บัณฑิตย่อมตามรักษาวาจาของตนให้จริงอยู่เสมอ เห็นเรื่องโกหกเป็นเรื่องน่าละอาย ความจริงการพูดจริงนั้นแม้จะผิดพลาดไปบ้างก็เป็นการง่ายที่จะแก้ไข ส่วนการพูดเท็จ มีแต่จะก่อความยุ่งยากให้เพิ่มพูนขึ้นตามกาลที่ล่วงไป ยิ่งมีการโกหกสลับซับซ้อนด้วยแล้วก็ยิ่งเป็นการยากในการแก้ไขมากขึ้น การพูดอ่อนหวานและรักษาความอ่อนหวานนั้นไว้ให้เสมอต้นเสมอปลายทำให้เป็นคนมีเสน่ห์น่าคบหาสมาคมใครเข้าใกล้ก็เย็นหูสบายใจ มีแต่ได้ประโยชน์ทั้งผู้พูดและผู้ฟัง ตรงกันข้ามกับคำหยาบอันเป็นไปเพื่อความร้อน ร้อนหูระคายใจก่อความเสียหายทำลายมิตร การพูดสมานสามัคคีทำให้คนแตกแยกกันกลับคืนดีกันหรือทำคนที่กำลังเข้าใจผิดกันให้เข้าใจดีต่อกัน ก่อให้เกิดความอบอุ่นในระหว่างญาติมิตรมีความรื่นเริงหรรษาในหมู่เพื่อนฝูงทำให้มีใจเกื้อกูลกันทั้งทางตรงและทางอ้อม การพูดมีประโยชน์ในวงเล็บแทนการพูดหล่อแหละ ย่อมยังประโยชน์ให้บังเกิดขึ้นทั้งแก่ผู้พูดและผู้ฟัง ผู้พูดก็ได้บุญผู้ฟังก็ได้ประโยชน์ไม่เสียเวลาเปล่า การพูดหล่อแหละเป็นการเสียเวลาอย่างมากเสียเวลาทั้งคนพูดและคนฟัง นอกจากนี้ ผู้สนิทกับคนพูดหล่อแหละ เสพคุ้นมากเข้าอาจติดนิสัยกลายเป็นคนพูดหล่อแหละไปด้วยก็ได้ ผู้รักษาวาจาเป็นผู้น่าเคารพนับถือน่ากราบไหว้บูชาเป็นคนเชื่อถือได้การรักษาวาจาจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในชีวิต ถ้าท่านเป็นหัวหน้างานมีอำนาจรับคนเข้าทำงานท่านจะเลือกคนรักษาคำพูดหรือคนไม่รักษาคำพูดเข้าทำงาน ถ้าท่านเป็นคนค้ำประกัน หากคนที่ท่านค้ำประกันเป็นคนไม่รักษาคำพูดทำหนี้สินเอาไว้แล้วหนีไปปล่อยให้ท่านต้องใช้หนี้สินแทน ในฐานะเป็นคนค้ำประกันท่านจะทำอย่างไร ท่านรู้สึกพอใจคนอย่างนั้นไหม ถ้าใครสักคนหนึ่งสัญญากับท่านว่าจะรักท่านตลอดไปแต่ไม่นานนักเขาไปรักคนอื่นแต่งงานกับคนอื่นโดยไม่แยแสต่อสัญญาที่ให้กับท่านไว้ ท่านจะรู้สึกอย่างไรท่านปวดร้าวไหม กรณีสาดน้ำกรดใส่หน้าฆ่ากันตายของหนุ่มสาวอันสืบเนื่องมาจากการผิดสัญญานั้น มีมากมายนับไม่ถ้วน ถ้าอ่านหนังสือพิมพ์ก็จะเห็นแทบทุกวัน บางวันมีหลายรายด้วย ข้อว่าสำรวมด้วยใจนั้นคือสำรวมใจมิให้กำหนัดขัดเคืองหลงและมัวเมาในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดขัดเคืองหลงและมัวเมา คนส่วนใหญ่ย่อมกำหนัดในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด หรือหากไม่กำหนัดก็พยายามไปแสวงหาสิ่งยั่วยวนเพื่อให้เกิดความกำหนัด เมื่อยังไม่หลงไม่มัวเมาก็ไปเที่ยวแสวงหาอารมณ์ หรือสิ่งอันจะทำให้หลงให้มัวเมา ส่วนผู้มีสติย่อมไม่ทำอย่างนั้นแต่กลับทำไปอีกอย่างหนึ่งคือสำรวมระวังใจมิให้กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา แม้ในอารมณ์อันน่ากำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงและมัวเมา ข้อว่าไม่พึงทำอกุศลด้วยกายนั้น คือไม่ทำกายทุจริต ไม่ทำทุจริตทางกายไม่ว่าโดยประการใดๆ เช่นเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์และประพฤติผิดในกามเป็นต้น ตรงกันข้ามพยายามประกอบกุศลกรรมด้วยกายเช่นการช่วยเหลือเด็กและคนชรา ช่วยชีวิตบุคคลอื่นสัตว์อื่นเท่าที่โอกาสและกำลังจะอำนวย ช่วยรักษาพยาบาลผู้ป่วยเจ็บ ช่วยบริจาคทรัพย์สงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ยากจน ช่วยให้ภรรยาสามีที่แตกร้าวกันกลับสมานสามัคคีกัน เพื่อลูกเต้าของเขาจะได้อบอุ่นอยู่พร้อมพ่อพร้อมแม่อย่างนี้เรียกว่าเว้นอกุศลทางกายแต่ทำกายให้เป็นประโยชน์เป็นกุศล รวมความว่าพึงรักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์ไม่แปดเปื้อนด้วยมลทิน และพึงยินดีทางที่ท่านผู้แสวงหาคุณประกาศแล้ว คือพยายามเดินตามทางของท่านผู้แสวงหาคุณ เพื่อจะได้พบคุณอันยิ่งใหญ่ ทางที่ท่านผู้แสวงหาคุณประกาศแล้วนั้นคืออริยมรรคมีองค์8มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น มีสัมมาสมาธิเป็นประโยชน์สาร บุคคลเดินตามทางนี้แล้วย่อมมีแต่ความสุขความเจริญหามีความเสื่อมไม่ เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่วัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์ ทรงปรารภ สุกรเปรตมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องสุกรเปรต วันหนึ่งพระมหาโมคคัลลานเถระลงจากภูเขาคิชกูฏกับพระจักขณเถระ มาถึงที่แห่งหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะแสดงอาการแย้มให้ปรากฏ วงเล็บเปิด คือยิ้มน้อยๆให้พอรู้ว่ามีเหตุพิเศษวงเล็บปิด พระลักขณะถามว่า ท่านแสดงอาการแย้มให้ปรากฏเพราะเหตุไร พระมหาโมคคัลลานะตอบว่าบัดนี้ไม่ใช่การที่จะถามปัญหานี้ ขอให้ท่านถามในสำนักของพระพุทธเจ้า เมื่อกลับจากบิณฑบาตแล้วฉันอาหารแล้ว ตอนสายวันนั้นเมื่อมาเฝ้าพระศาสดา พระลักขณะได้ถามถึงเรื่องนี้อีก พระมหาโมคคัลลานะจึงตอบว่า ได้เห็นเปรตตนหนึ่งมีอัตภาพใหญ่ยาวมาก สรีระของมันคล้ายมนุษย์ แต่ศีรษะของมันคล้ายศีรษะสุกร หางมันเกิดที่ปาก หมูหนอนไหลออกจากปากนั้น ผมไม่เคยเห็นสัตว์ผู้มีรูปอย่างนี้เลยจึงทำการยิ้มให้ปรากฏ พระศาสดาทรงสดับดังนั้นแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายสาวกของเราที่มีจักษุก็มีอยู่หนอ แม้เราเองก็เคยเห็นสัตว์เห็นป่านนี้ที่โพธิมณฑลเหมือนกัน แต่เราไม่พูด ด้วยหวังจะอนุเคราะห์คนทั้งหลาย เพราะหากเราพูดไปแล้วคนพวกใดไม่เชื่อ ความไม่เชื่อของเขานั้นก็จะเป็นโทษแก่เขาเอง บัดนี้เราได้โมคคัลลานะเป็นพยานแล้วจึงกล่าว โมคคัลลานะพูดจริงภิกษุทั้งหลาย เราก็เป็นพยานของโมคคัลลานะได้ ภิกษุทั้งหลายทูลถามถึงบุพกรรมของเปรตนั้น พระพุทธองค์จึงทรงแสดงถึงอดีตกรรมของมันดังนี้ อดีตกรรมของสุกรเปรต ในสมัยแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสป พระเถระสองรูปอยู่ในอาวาสหนึ่งมีความรักใคร่กันเสมือนพี่น้องที่คลานตามกันมา คือเสมือนพี่น้องท้องเดียวกัน รูปหนึ่งพรรษา60อีกรูปหนึ่งพรรษา59พระอนุเถระในวงเล็บผู้มีพรรษา59ถือบาตรและจีวรให้พระเถระปฏิบัติพระเถระอย่างดี ทำตนประหนึ่งสามเณรของท่าน เมื่อพระเถระทั้งสองกลมเกลียวสามัคคีกันอยู่อย่างนี้ พระธรรมกถึกวงเล็บเปิดผู้ชำนาญในการแสดงธรรมวงเล็บปิด รูปหนึ่ง ก็ได้จรมาสู่อาวาสนั้นและขออาศัยอยู่ชั่วคราว พระเถระทั้งสองยินดีมากที่ได้พระธรรมกถึกมาพักอาศัยอยู่ด้วย พอถึงวันธรรมัสวนะคือวันฟังธรรม พระเถระทั้งสองเชื้อเชิญให้พระธรรมกถึกแสดงธรรมแก่พุทธบริษัทและแก่ท่านทั้งสองเอง พระเถระทั้งสองดีใจมากที่ได้พระ ธรรมกถึกมาอยู่ในอาวาส วันรุ่งขึ้นท่านทั้งสองพาพระธรรมกถึกไปบิณฑบาตในหมู่บ้านใกล้เคียง เมื่อฉันเสร็จแล้วก็ขอร้องให้พระธรรมกถึกแสดงธรรมแก่ท่านและแก่มนุษย์ทั้งหลาย พวกมนุษย์ฟังธรรมกถาแล้วนิมนต์ด้วยความเลื่อมใสให้ฉันในวันรุ่งขึ้นอีกพระเถระทั้งสองได้พาพระธรรมกถึกไปรับบิณฑบาต เรือนละ2 วันโดยทั่วเพื่อให้คุ้นเคยกับสถานที่และประชาชน แต่พระธรรมกถึกนั้นใจบาปใจชั่วคิดจะครองอาวาสนั้น จึงวางอุบายเพื่อให้พระเถระทั้งสองแตกกันแล้วหลบไปจากอาวาสนั้น เขาเห็นว่า พระเถระทั้งสองอ่อนโยนยิ่งนัก ทำบุมบามไม่ได้ต้องค่อยๆยุยงให้แตกกัน ตอนเย็นวันหนึ่ง พระธรรมกถึกไปสู่ที่บำรุงของพระเถระทั้งสอง เมื่อการเวลาสมควรพระเถระทั้งสองลุกแล้วจึงกลับเข้าไปหาพระมหาเถระแล้วกล่าวว่า ท่านครับผมมีเรื่องจะพูดกับท่านหน่อยหนึ่งมีอะไรพูดมาเถิดผู้มีอายุ พระมหาเถระเปิดโอกาสพระธรรมกถึกทำทีคิดอยู่หน่อยหนึ่งแล้วกล่าวว่า ท่านผู้เจริญการพูดมีโทษมากผมไม่พูดละ ดังนี้แล้วหลีกไป พระธรรมกถึกนั้นไปสู่สำนักของพระอนุเถระ และได้พูดเช่นนั้นเหมือนกัน ในวันที่สองก็ทำอย่างนั้น พอถึงวันที่สาม เมื่อรู้ว่าพระเถระทั้งสองรวนเรเต็มที่แล้วจึงเข้าไปหาพระมหาเถระกล่าวว่า ท่านครับผมมีเรื่องจะพูดกับท่านนิดหน่อย พูดเถอะคุณมีเรื่องอะไรก็พูดมาเถิด พระมหาเถระกล่าวเปิดโอกาส ผมสงสัยว่า ทำไมท่านกับพระอนุเถระจึงไม่ถูกกัน ท่านสัตบุรุษท่านเอาอะไรมาพูดผมทั้งสองรักใคร่กันเหมือนพี่น้องท้องเดียวกัน เมื่อผมได้สิ่งใดพระอนุเถระก็ได้สิ่งนั้น พระอนุเถระได้สิ่งใดผมก็ได้สิ่งนั้น โทษไรๆของพระอนุเถระนั้นผมไม่เคยเห็นเลย ตลอดกาลอันยาวนานที่อยู่ร่วมกันมา อย่างนั้นหรือท่าน อย่างนั้นจริงๆคุณ พระมหาเถระรับรองอีกครั้ง ถ้าอย่างนั้นทำไมพระอนุเถระจึงพูดกับผมตั้งแต่วันแรกที่ผมมาทีเดียวว่า ท่านเป็นสัตบุรุษเป็นกุลบุตรท่านคบหาสมาคมกับพระมหาเถระนั่นด้วยเข้าใจว่า พระมหาเถระเป็นคนมีหิริ มีศีลเป็นที่รัก ขอให้พิจารณาให้ดีเสียก่อนแล้วจึงทำ พระมหาเถระได้ฟังดังนั้นมีใจโกรธแค้นแตกจากพระอนุเถระดุจภาชนะดินที่บุคคลตีด้วยไม้ พระธรรมกถึกเข้าไปหาพระอนุเถระแล้วกล่าวอย่างนั้นเหมือนกัน แม้พระอนุเถระก็แตกแล้ว ธรรมดาพระเถระทั้งสองไม่เคยแยกกันไปบิณฑบาต แต่วันรุ่งขึ้น พระเถระทั้งสองแยกกันไป พระอนุเถระไปถึงก่อน ยืนอยู่ที่ศาลาเป็นที่บำรุง พระมหาเถระไปถึงทีหลัง พระอนุเถระเห็นท่านแล้วคิดว่า เราควรรับบาตรและจีวรของพระเถระดีหรือไม่หนอ แม้คิดว่าจักไม่รับ แต่ความที่เคยปฏิบัติมาทำให้ใจแข็งไปไม่ได้ตลอด กลับคิดว่าช่างเถิด เราไม่เคยทำอย่างนี้วงเล็บเปิดคือไม่เคยไม่รับบาตรและจีวรของพระเถระวงเล็บปิด เราไม่ควรทำวัดอันดีของเราให้เสีย ดังนี้แล้วเข้าไปหาพระเถระ กล่าวว่า ขอท่านจงให้บาตรจีวรของท่านแก่ผมเถิด พระมหาเถระชี้นิ้วตวาดเอาว่า จงไปจงไปคนหัวดื้อคุณไม่ควรรับบาตรและจีวรของฉัน พระอนุเถระบอกว่า ความจริงผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะไม่รับบาตรและจีวรของท่าน พระมหาเถระกล่าวว่า คุณคิดว่าฉันหวงแหนวิหารที่อยู่นักหรือ แม้พระอนุเถระก็กล่าวเช่นนั้นเหมือนกันพระเถระทั้งสองแตกกันแล้วอย่างแท้จริง รูปหนึ่งออกทางทิศตะวันออก อีกรูปหนึ่งออกทางทิศตะวันตกพระธรรมกถึกเห็นดังนั้นสมใจแต่แกล้งกล่าวว่า อย่าทำอย่างนี้เลยท่านอย่าทำอย่างนี้ แต่พระเถระทั้งสองห้ามให้หยุดเสีย ในวันรุ่งขึ้น พระธรรมกถึกเข้าไปบิณฑบาตในบ้านอย่างเคย เมื่อพวกชาวบ้านถามว่า พระเถระทั้งสองหายไปไหน พระธรรมกถึกจึงชี้แจงว่า เมื่อวานนี้ท่านทั้งสองทะเลาะกันแตกแยกกันไปแล้ว อาตมาพยายามห้ามเท่าไรก็หาฟังไม่ ในหมู่ชาวบ้าน คนที่โง่เขลาก็นิ่งเสีย ส่วนคนฉลาดคิดว่า ความพลั้งพลาดอะไรๆของท่านผู้เจริญทั้งสอง พวกเราไม่เคยเห็นเลยสิ้นกาลนานประมาณเท่านี้ ภัยเมื่อเกิดแก่พระเถระทั้งสองคงจักต้องเกิดแล้ว เพราะพระธรรมกถึกนี่เองชาวบ้านเสียใจมากที่พระเถระทั้งสองต้องจากไปในลักษณะเช่นนั้น พระเถระทั้งสองไม่ได้มีความสบายใจเลย พระมหาเถระคิดว่า โอ้กรรมของพระอนุเถระนั้นหนักมากที่พูดกับ พระธรรมกถึกอันตนเห็นเพียงครู่เดียวว่า อย่าคบหาสมาคมกับพระมหาเถระ ส่วนพระอนุเถระก็คิดเหมือนกันว่าโอ้กรรมของพระมหาเถระนั้นหนัก ที่กล่าวกับพระธรรมกถึกอันตนเห็นเพียงครู่เดียวว่า อย่าคบหาสมาคมกับพระอนุเถระ การสาธยายและการทำไว้ในใจซึ่งกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่ง มิได้มีแก่พระเถระทั้งสองนั้นเป็นเวลานาน เพราะความเสียใจกังวลใจที่เกิดเรื่องเช่นนั้นขึ้นเมื่อล่วงไป100 ปี พระเถระทั้งสองบังเอิญไปพบกันในวิหารแห่งหนึ่ง และบังเอิญได้เสนาสนะเดียวกัน เมื่อพระมหาเถระเข้าไปนั่งบนเตียง พระอนุเถระก็เข้าไป พระมหาเถระเห็นแล้วจำได้ ไม่สามารถกลั้นน้ำตา แม้พระอนุเถระก็จำพระมหาเถระได้ มีในตาอันเอ่อล้นด้วยน้ำตา คิดอยู่ว่า เราจะพูดหรือไม่พูดดีหนอ ในที่สุดตัดสินใจว่าจะพูดกับพระมหาเถระท่านไหว้พระมหาเถระแล้วกล่าวว่า ท่านครับ ผมถือบาตรและจีวรของท่านอยู่เป็นเวลานาน ท่านได้เห็นมัญญาตอันใดของผมที่ไม่สมควรอยู่บ้างหรือ ไม่เคยเห็นเลยผู้มีอายุพระมหาเถระตอบ ถ้าอย่างนั้นเพราะเหตุไรท่านจึงพูดกับพระธรรมกถึกว่า อย่าคบหาสมาคมกับผมผู้มีอายุผมไม่เคยพูดเลย แต่คุณก็เหมือนกันเห็นความประพฤติอันไม่สมควรใดๆของผมหรือ ไม่เคยเลยท่าน พระอนุเถระตอบ ถ้าอย่างนั้นทำไมคุณจึงพูดกับพระธรรมกถึกว่า อย่าคบหาสมาคมกับพระมหาเถระ ผมไม่เคยพูดเลยครับท่านเป็นความจริงผมไม่เคยพูดเลย พระอนุเถระยืนยันแข็งขันแข็ง เมื่อเป็นดังนี้พระเถระทั้งสองก็รู้ว่า พระธรรมกถึกต้องการทำลายท่านทั้งสองจึงยุยงให้แตกกัน ท่านทั้งสอง ยังกันและกันให้อดโทษแล้ว ความไม่สบายใจซึ่งยืดเยื้อมาเป็นเวลาถึง100 ปีได้ระงับลง ท่านทั้งสองเป็นผู้พร้อมเพรียงกันแล้วชวนกันว่า มาเถิด พวกเราไปไล่พระธรรมกถึกออกจากวิหาร ท่านทั้งสองเดินทางไปยังวิหารนั้น พระธรรมกถึกเห็นพระเถระทั้งสองแล้วออกมารับบาตรและจีวร แต่พระเถระทั้งสองไม่ยอมให้รับและไล่ให้ออกจากวิหารไป พระธรรมกถึกเคลื่อนจากภพนั้นแล้วเกิดในอเวจีมหานรกสิ้นพุทธันดรหนึ่งมีอัตภาพดังที่พระมหาโมคคัลลานะได้เห็นแล้วสมณธรรมที่เธอบำเพ็ญมา20,000 ปีก็ไม่อาจทรงเธอไว้ได้ พระศาสดาทรงนำอดีตกรรมของสุกรเปรตมาแล้วตรัสพระคาถาว่า วาจานุรักขีมนัสสาสุสร้างวุโตเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น